นี่ครับฉีดออกใช่ไหมครับ กระป๋องนี้ฉีดไม่ออก ฉีดออกแต่น้อยครับเดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากระป๋องนี้กันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วโดยวันนี้ผมจะพามาแก้ปัญหากระป๋องสเปรย์ฉีดไม่ออกทำอย่างไรถึงจะฉีดออกได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับดูกระป๋องนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ยฉีดแทบไม่ออกเลยครับมีปัญหาติดขัดแน่นอนครับ แล้วมาดูกระป๋องนี้ครับ ฉีดออกหรือเปล่าครับ นี่ครับฉีดออกใช่ไหมครับ กระป๋องนี้ฉีดไม่ออก ฉีดออกแต่น้อยครับเดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากระป๋องนี้กันเลยครับด้วยวิธีง่ายๆเลยครับเรามาแก้ปัญหากันเลยครับ เรามาแก้ปัญหาหัวสเปรย์กระป๋องนี้กันเลยครับนะทำไมถึงอุดตันครับด้วยวิธีง่ายๆเลยครับเราจะนำขวดพลาสติกตัดแบบนี้นะครับ เราจะมาใช้ตัวนี้กันเลยครับคือน้ำมันสน ทำไมเราไม่ใช้ตัวนี้ครับ ทำไมเราไม่ใช้ทินเนอร์ทินเนอร์นี่ครับฝาตัวนี้เป็นพลาสติกเมื่อจุ่มทินเนอร์ไปแล้วจะละลายใช้การไม่ได้ครับแต่น้ำมันสนเราสามารถใช้ได้ พลาสติกแบบนี้ไม่ละลายครับเราจะมาใช้น้ำมันสนกันเลยครับ เราเทน้ำมันสนลงไปในภาชนะนี้เลยครับ แล้วเราจะนำฝาของสเปรย์นี่ครับ ลงไปแช่เลยครับ นี่ครับ ให้มิดเลยนะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำมันสนลงไปอีกครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับเราจะแช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะครับเดี๋ยวผ่านไปสิบนาทีเราจะกลับมาดูกันนะครับว่า ฝาสเปรย์แบบนี้ครับจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ หลังจากผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับเราจะมาตรวจดูกันนะครับเราจะมาล้างความสกปรกก่อนครับแล้วเราจะใช้เข็มนี่ครับ แยงไปตรงแถวรูนี่ครับนะจะมีรูหัวสเปรย์นี่ครับ ค่อยๆแยงไปนะครับ นี่ครับ ท่านในด้วยนะครับว่ามีอะไรอุดตันหรือเปล่าครับ แล้วเราทำการล้างอีกรอบหนึ่งครับ อาจจะมีอะไรอุดตันนะครับหรือว่าสีที่เราทำการใช้ไปนานๆนะครับ จะมีการอุดตันเมื่อเราไม่ล้างหัวสเปรย์เวลาเราฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องมาทำการฟั่มแบบนี้ครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูครับ ดูครับเนี่ยช่างกล้องมาทางนี้ครับ เมื่อเราทำการฉีดพ่นแบบนี้แล้วนะครับเมื่อเราใช้เสร็จแล้วเราจะต้องมาทำการล้างโดยการคว่ำกระป๋องสเปรย์แบบนี้ครับเนี่ย ฉีดออกไปแบบนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับเป็นการแก้ไขไม่ให้หัวสเปรย์อุดตันได้ครับ แล้วครับนี่เมื่อเสร็จแล้วครับเราจะมาประกอบกันเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้นะครับเมื่อกี้ฉีดไม่ออกแต่อันนี้หัวขาวๆนี่ครับฉีดออก เห็นไหมครับเนี่ยฉีดออกเหมือนเดิมแต่อันนี้เราทำการแก้ไขแล้วครับเดี๋ยวเรามาทำการฉีดพ่นกันเลยครับลองดูครับอันนี้อันเดิมครับที่ฉีดออกแต่อันนี้อันไม่ออกนะครับเราจะฉีดกันเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยออกเต็มที่เลยครับเห็นไหมครับอันนี้ฉีดไม่ออกนะครับแต่ออกแล้วครับอันนี้อันเดิมครับที่ฉีดออก และคลิปนี้นะครับ ในการแก้ไขสปองสเปรย์สีแบบนี้นะครับ ที่ฉีดไม่ออกให้ฉีดออกได้นะครับ ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องนิไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ จากวิไทย p.channel ครับผม ในการแก้ไขสปองสเปรย์สีแบบนี้ครับ ที่อุดตันแก้ไขได้ง่ายมากเลยครับ ด้วยน้ำมันสนแบบนี้เลยครับ